สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่สมภพเหมือนสันเทียครับ
อยู่หมู่ไหนยังไงเนาะ
อยู่หมู่สิบหนองกระทุ่ม
หมู่สิบหนองกระทุ่มตำบล
ครับด่านค่า
ด่านคาอำเภอโนนสูง
อ่าเป็นลูกหลานปู่ย่าตายายของปะเถาม่วงปะเถาแป้นนี่แหละครับ
อ๋อวันนี้วันที่สิบห้าเมษายนหกห้าเนาะ
ครับ ครับ
กิจกรรมวันนี้ของบ้านเองตอนนี้อยู่กันเต็มเลยพี่น้องบ้านเองมาเขามีกิจกรรมอะไรครับ
มีกิจกรรมนะที่เลี้ยงปูตานี่คือเลี้ยงก็หมูเจ็ดก่อนครับเพราะว่า
หมู่หมู่เจ็ดก่อน
อันนั้นเป็นศูนย์รวมที่ใหญ่ที่สุดเพราะนั่นก็ขยับไปเรื่อยถูกหมูถูกหมูมีหมูแปดหมูเก้าหมูสิบเอ็ดแล้วก็หมูหก
อืม อืม อันนี้หมูเองหมูอะไร
อันนี้หมูสิบนี่หน้องกระทุ่มนี่คือ
น้องกระทุ่มอืม
ปู่ย่าตายายปะเถาแป้นแกอยู่กับแม่แม่ใหญ่รวย
เดี๋ยวกันเด้อปู่สวัสดิ์ เหลืออีก
อืม
อันนี้ครับ
ตอนหนึ่ง
ก็เลยตอนนี้
ครับเหลือสองเรือสองแพเนาะปู่ย่าตายาย
วันนี้ คล้ายๆกับว่าเป็นวันเป็นวันสุดท้าย
ก็ร้อนเนาะค่ำก็
อืม
อันนี้เป็นวันสุดท้ายทีนี้ผมก็มาอยู่กับปู่ย่าตายายคือผมเป็นคนหมู่หนึ่ง
ค่ำดาเนาะวันนี้ ครับ อ๋อ วันนี้ไม่ต้องกลัวดอกผู้ชาย
หมู่หนึ่ง
เป็นคนหมู่หนึ่งอันนี้ทีนี้
เป็นพัน ผู้หญิงเป็นร้อย
ทีนี้ก็ผมก็เลย
ใครอยากคิด
ผมก็เลยคือตอนเนี้ยงานมันจนผมไม่ได้มา
ยังสงสัยเมื่อวานนี่ ก็วันนี้เตรียมความพร้อม
มาดูแลตรงนี้แต่ว่า
อ่ามาช่วย อืม
ถามว่ามีไอผมก็มาดูแลพี่น้อง
ไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหนแหละมุนอุยปุย
คือเวลามีไอปุ๊บนี่ปะเถาม่วงปะเถาแป้นนี่แกปกปักรักษา
อยู่ในหมู่เอง
อ่าอยู่ในตำบลด่านคา
อ๋อทั้งหมดเลยนี่ผู้
ครับในตำบลเลย
ผู้ใหญ่อะไรนะผู้ใหญ่ม่วง
ปะเถาม่วง
พ่อพ่อเฒ่าม่วง
อ่าหรือปูม่วง
ปู่ม่วง
ปะเถาแป้นหรือปูแป้น
อ๋อ
ครับที่นี่ปะเถาหลวงปะเถาทุกปะเถาหลายๆปะเถาที่ที่ลูกหลานจำไม่ได้นะครับ
อ๋อ อืม
แกอยู่ในวงการตรงนี้มาหมดนี่นะครับ
แต่นี่ก็ก็มาอยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่
เดี๋ยวไปให้หลานก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ที่ทางเจ้าหน้าที่
กิจกรรมมัน ครับ
แล้วก็ได้มาออกอืมรายการตรงนี้ ครับ
แต่นี่พี่พี่น้องมันเองมาจากไหนเด้อครับ พี่น้อง
มาพี่น้องบ้านหญิงมันมีหมู่เจ็ดหมู่สี่หมู่สิบแล้วก็พี่น้องในด่านค้าเนี่ยครับที่เขามาร่วม
อืม อืมมา มาร่วมเนาะ
แต่ช่วงนี้มันเป็นโควิด
อ๋อ
มันเป็นโควิดก็เลย
เลยก็
คนไม่ค่อยมาก แต่ทุกปีมันจะมาก
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่มีโควิดมันจะมาก
อืม
ครับมันจะมากกว่านี้อีก
ครับ
ทีนี้ปีนี้มันแบบว่ามันมีโควิดตั้งแต่
อืม
หกสองหกสามนะครับมากันถึงหกสี่หกห้านะครับ
โอเคครับ ครับ วันนี้ก็ได้โอกาสดี
อ่า อ่า
อย่างน้อยๆก็มา ให้พี่น้องอนุรักษ์
ครับ
ประเพณีเก่าๆให้ลูกหลานได้เห็นเนาะ
ในประเพณีเก่าๆ
อ่า
เดี๋ยวต่อไปนี่ก็พอส่งเรือส่งแพทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวก็ชักขยเยอ
ชักกะเยอ
ชักขยเยอแต่ว่าผมเนี่ยบางครั้งนะงานผมจนจน
โอเคครับ
อันนี้อันนี้
ตอนนี้ก็มากันเต็มเนาะ
อันนี้มีแต่พี่น้องพี่น้องลูกหลาน
ลูกหลานในหมู่
อ่าลูกๆหลานๆ
ในใน
ด้านข้า
ปู่ย่าตายายนะครับเนาะตอน
ในครับ
ด้านข้านะครับ
นี้
อันนี้
ปู่ย่าตายายก็จะได้ส่งเรือส่งแพ
วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับที่มาให้ความรู้ครับขอบคุณ
ครับครับ
นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ.
จะได้